ร้านเกมคุณภาพราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Steam Gift Code Minecraft และอีกมากมาย เพียงคุณกดไลค์ Fan page แล้วมาเจอกันค่ะ สนับสนุนโดย GAMERGUY.SHOP
But I need to tell you something.
สุ่ม
พอเหอะอย่าเลยอย่าเลยคนพูด
เฮ้ยมันแค่พูดเปิด เอาง่ายใครเป็นเจ้าของเนี่ยเหลี่ยมเออเปิด
โอ้โห
ใครเป็นเจ้าของเรียม
เออนั่นแหละเจ้าของเหลี่ยมเปิด
ให้หัวเขียวอ่ะสองคน
งั้นเดี๋ยวเรา
ปล่อยฉุบกันไป
ไป
เป่ายิงฉุบกันเลยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวเรา random เองมันจะมีทั้งหมดหกคนใช่ไหม
เออ
เฟสจุงคนที่หนึ่งเกมโกสองเราสามแล้วก็บอมซ่าสี่แล้วก็วินมิวห้า
ปอมซ่า
แล้วก็
อ่านยังไงว่าปอมซ่าวะ
ปอมซ่า
แล้วก็สตาร์ทเกมหกไงโอเค
อ่า
ๆปอม
อ่านยังไงปอมซ่าวะนับวันชื่อกูนี่ยิ่งแปลกไปไปเรื่อย
ปอมซ่า
ปูมซ่าตาลิบันอย่างเงี้ยโอ้เหี้ยแต่ชื่อเลย
อ้าวแล้วจะสุ่มยังไง
แล้วเลขที่หกได้
ใครไอ้ใคร
ใครเลขที่หกอ้าว
ไอ้คอป ไอ้คอป
มาอยู่ที่กู
ครอปไปเลยครับเดี๋ยวก็เปิด
โอ้
ครอปปี้ครับคุณครอปปี้
มา
ใครจะพูดหรือไม่พูด
ตรงไหนดี
ไอ้ครอปไอ้ครอปไอ้ครอปได้ไอ้ครอปไป
เริ่มมาเงียบกันทุกคนเลยวะล่ะ
เราพูดเปิด
เปิดแม่งทุกคนเลยเปิดเปิดแม่งทุกคนเลยสวัสดีครับอยู่กับผมวินมิวนะครับ
ไม่ใช่อยู่ผมคิวคุงนะครับ
อยู่ผมเกมว่าโกดเลยครับ
อยู่กับผมเฟชจุงนะอยู่อยู่กับหนูเฟชจุงนะคะ
โอเค
แล้วแล้ว
ต้องสวัสดี
ผมจะพูดเป็นใครดีวะเนี่ยแม่ง
ผมมิวนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft นะครับผมในเซิร์ฟ
พี่วินพี่วินแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่พร้อมเลยไม่มีส่งสัญญาณเลย เออ
สัญญาเลยยังไม่ได้พูด
มาเอา
กดตัวแดงไปแล้วด้วย
นั่นไง
มามาถ้างั้นตัดเมื่อกี้ออกไปอ่ะเริ่มนะ
อ่ะสาม
แป๊บนึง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 เปิดโอเคเยี่ยมโอเคหนึ่งสองสสวัสดีนะ
สวัสดีเราเอง
เงียบ
สสโอ้โห
สามไม่มีด้วยนะ
ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
เงียบเฉย
วันนี้เราก็อยู่กันใน
เอ้า
Minecraft ในเซิร์ฟ
ลีลี
ลีลีลีเอาไว้ลีลีลีแบบ
เดี๋ยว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 พี่ให้สัญญาณเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณ
โอเคโอเค
ว้า
ชาติไทยจะได้
อะไรวะ
เนี่ย
โอเคนะสาม
โอเคครับ
สอง
สาม
หนึ่งเริ่มก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนี่คือผมมิวนะวันนี้เราก็อยู่ใน
เออช่างมันเลย
เออตั้งมาเถอะครับวันนี้เราอยู่ในวันนี้เราอยู่ใน Minigame ของเซิร์ฟเรียนนะผมใน Minigame ที่มีชื่อว่าอะไรนะ Diamond
เอ่อ creeper ครับ
Defender
creeper ใช่ไหม
เปอร์เลย
จะให้มันทำยังไงครับ สอนผมเล่นด้วยเนี่ยครับ
เนี่ย
คือการทุบ creeper ให้ตกลงไปจากด้านล่าง
ใช่ใช่ ตีตี creeper ให้ตกลงไป
ช่วยกันตีครับช่วยกันตี
นะครับผม
แล้วผมจะช่วยใครดีวะเนี่ย
ถ้ามีเยอะก็มีเยอะช่วยกันตีแบบคนละคนละนี่เลย
ใช่แล้วก็ดูเวลาด้วยนะฮะ
อย่านี่ดีกว่าคิวคุง
ใช่แล้วดูเวลาด้วย
ใช่ครับผม
เอลเดคิวคุง
ถ้าถ้าหมดถ้าหมดเวลาก็นั่นแหละเรา
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าทำไมผมตกทำไมผมตกวะ
ผ่านครับ แนะนำแนะนำว่าแนะนำว่าเอออย่าอย่าให้มันระเบิดเลยดีกว่า
มันตกได้ฮะ
ใช่ใช่อย่าให้มันระเบิดเพราะว่าเดี๋ยวแต้มเราจะลดไงเข้าใจป่ะ
ใช่
ร้องไห้เลยแบบ
อ๋
Yes
เอ
อ
เอาเฟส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 
อ
มีผมเป็นโง่งี่เง่า
แนะนำให้ใช้โปรแกรม Auto Click นะฮะ
เต่าตุ่นอย่างเดียว
ใช้ auto click ครับทุกคนนะเตรียมตัวใช้ใช้เลยครับ
ใช่ ตอนนี้ผมก็เดินวนไปวนมานะครับ
โอ้ เออ
โอ้โห
ตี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 
นี่ไปช่วยเกมโค้ดดีกว่าผมสีเดียวกัน
สีเดียวกันเฮ้ยใครผมสีเดียวกันนะผมมาช่วยผมหน่อยดิ
เราต้องอยู่ให้ได้จนหมดเวลา
โอเค
เออ
สีเดียวกันด้วยโอ้โห
ไม่มี
เฮ้ยเอาดิเอาดิโอ้โห
ผมตีอากาศอยู่พี่
โอเคโอเคเก้าเก้า
โอ้ยขออภัยนะไอ
แล้วแล้ว
มันตาคนละสีว่ะพี่
โอเคไปครับ
อ้าว
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
รอบแรก
เอ้ยเอ้ย
มันออกมาแล้ว
จัดไปเบสบอลเบสบอล
ออกมาแล้วออกแล้ว
ตอนนี้มันจะ
แบท
เปล่าโอ้
เกิดเร็วขึ้นนะรอบนี้มันจะเกิดเร็วขึ้นมันจะ spawn เร็วขึ้นมันจะ
เฮ้ย
โอ้ my god
เดินเร็วขึ้นนะผม
เร็วขึ้น
ใช่
เออ
โอ้โห
คิวฟุ้งคิวฟุ้งอย่าให้มันระเบิดนะ
เกิดเร็วขึ้นแต่
มันระเบิดนะระเบิด
เออ
มันก็ไม่ใช่ปัญหา
ทีนี่เสีย
เออ
นะฮะ
แต้มนะ เชิญตีเชิญตี
มันก็ไม่ใช่ปัญหา
เชิญตีเชิญตี
เดินหนี
แต่สีตาไม่เหมือนพี่ผมไปแล้วผมไปช่วยคนอื่น
เออทำไมมัน
สีตาเฟี้ยวฟ้าวไงต้องไม่ต้องถาม
ปักเลย
อืม
เออ
เฮ้ย
อยากตายอย่างกู
ทำไมมันยังไม่เกิดขึ้นมาเลยฮะแหม
เฮ้ยคอปข้างหลังหลัง
อืม
ไหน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 
ตุ่มตุ่มกอล์ฟได้บินเลย
ไหนไหนไหน
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เช็คให้เช็ค
อืม
เฮ้ย
ให้รอบตัว
เดี๋ยวนะไม้นี่มัน
ต่อยต่อย
เยี่ยม
แป๊บใช่ไหม
พี่วินมิวเป็นสาย support เนี่ย
ตอนนี้กำลัง
ใช่ไหม
ซัพพอร์ตด้วย
คุม
เฮ้ย
คือขำ
เดี๋ยวสองคนนี้แบบ ชุดเดียวกันแบบทรงผมแบบเดียวกันแล้วแบบไปยืนคู่กันแล้วแบบ
อ้าตก
อ้าวเพชรจุงตาย
ไม
เอาไปจุ่ม่ตก
เออชุดไม่คล้ายกันด้วยนะ
แต่จุ่มคัมแบ็ก
ชุดไม่คล้ายกันเนี่ย
เออ
เออ
ใช่เหรอไม่คล้าย
เฟซเฟซมานี่
ไม่ไม่ชุดดำชุดดำ
อย่างกับพี่น้องอย่างกับพี่น้องมาช่วยผมหน่อยเดี๋ยวโอเค
เออ
ช่วยอยู่
พี่น้อง
เยี่ยม
ภาพแกตกได้ปะ
ชายชายชุดดำชายชุดดำ
โกดไม่มีหูอ่ะผมมีหูอ่ะเออ
เอ้ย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 
โว้
ไม่เกย์
อ่ะตายสิ
มาใหม่แล้วอันนี้
ไม่มีหู
ตายสิอ้า
มันจะระเบิดเร็วขึ้นมันจะระเบิด
โอ้ยจาน
ตีเพชร
เอ้า
ไม่
พี่อู้อุ้ย
ไม่เกย์ไม่มีหูมันเกี่ยวไหม
ขาบุตร
ตอนนี้มันเอาเพื่อนมันมาด้วยเนี่ย
รู้แล้วมีวิธีมีวิธีไม่ได้ว่ามีวิธีมีวิธีดูเวลากด
เอ้ย
เอฟ ห้า อะไร
กด เอฟ ห้า
อะไรเออแล้วมองไปข้างหลังอะเออมองมองข้างหลังไอ้คิวไอ้คิว
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
เอ้ยเอ้ย
คิวไอ้คิวไอ้คิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้คิว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่นี่แน่
ไอ้คิวไอ้คิวตี
ทำทำอะไรเมื่อกี้ฮะทำอะไรเมื่อกี้ฮะ
เออแหละ
เอ้ยผมรู้สึก
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยมันระเบิดอีกแล้ว
อย่าอย่าอย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาด้านหลังก็ไม่มีใคร
อย่าอย่าอย่าอุ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
บอกเลย
ไม่เพชรหายไปแล้วหนึ่ง
อู้หู
ไม่
เพชร
อู้
เพชรหายไปตั้งหนึ่งเพชรวัดดู
อู้ พี่อย่าไปยืนทับมันดิมันตีไม่ได้
ตีอ่ะตี
You just lost a diamond
ตีตี ตีตีนี่แน่นี่แน่เย้
ไม
อืออือ
จะเลย่จะเลยเลย
ไอคิวตี creeper ดิเออไม่ได้ตีไม่ได้ตีสเกล
ไป
นั่นแหละ
เอ้ยทำไม
ตีสัก creeper
เฮ้ยตีแกดีกว่าเอือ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 
มาแล้ว รอบต่อไปกำลังจะมา
นี่นี่
เอือเอืออีนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่
นี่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 แน่
พัก
แหละนี่แหละ
นี่แน่นี่แน่
นิ้วพักนิ้วพักนิ้วรีบยืดกล้าม
นี่แหละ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 
นี่แน่นี่แน่
รีบยืดกล้ามเนื้อนิ้วเขาครับ
นี่แหละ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  โดนแน่ตา
นี่แน่
เดี๋ยวเราไปนึงมันมันรอรอบต่อไปรอรอบต่อไป
ติเก
เดี๋ยว
แล้วเราไป
อย่าเพิ่งเกา
พักนิ้วก่อนพักนิ้วก่อน
ครับผม
เดี๋ยวก่อน
พักนิ้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
เอ้ย
อ้า
ตอน
เฮ้ย
โอ้โห
นี้รอบนี้เราจะเดินเร็วขึ้นด้วยนะฮะเพราะว่าเหมือนมันยากขึ้นมันก็จะให้อุปกรณ์
นี่แน่ นี่
โอ้
ช่วยเรามา
สวัสดี
สวัสดี
ตอนนี้ทำไมผมรู้สึก
ไม่
สวัสดี
ว่าปิง
เห็นจะยาก
สวัสดี
เริ่มขึ้น
ตรงไหนเลยโอ้โห
สวัสดี
เออไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยไม่
ไม่แต่ยากตรงไหนเลยเออพูด
โอ้โห
เห็นจะยากตรงไหนเลย
ดูพูด
เออนะชิ
ไม่เอ้
นู
ว
ย
บมาก
มันไม่ยาก
นั่นไงนั่นไง
ระดับเราเนี่ยอยากจะบอกว่าเนี่ยโอ้ยใครเนี่ยนูบมากเอออุ้ย
ดูบ้างรู้สึกใครตีวะรู้สึก
ดีแน่ดีแน่
เอ้ย
นี่แหละ
นี่ผมจะใช้ผมจะใช้พลังจิตนะใช้พลังจิต
ตก
ใช้พลังจิต
ขอคนมาช่วยตรงพี่หน่อยดิตอนนี้พี่เริ่มกระตุกแล้ว
หลอนแล้วอะ
เริ่มกระตุก
เป็นไงเป็นไงพลังจิต
จิตบ้านแปะ
ของผมไม่กระตุก ของผมไม่กระตุก
ใช้มือดีเธอเฮ้ยใช้มือ
ใช้มือใช้มือ
ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยนั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองมาเพิ่มเราลองมาเพิ่มความสนุกกันไหมโดยการปล่อยให้มันออกมาเยอะๆก่อนแล้วเราค่อยเริ่มไล่ตี
เอ้ยถอยมาอยู่ตรงกลางถอยมาตรงกลาง
โอเคมามามา
ตึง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 มันอยู่ตรงกลาง
ตึง
ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่
ถ่ายรูปหมู่เร็ว
ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่
เซฟี่เซฟี่
ชีส
เอลเด
ชีส
ชีสเฮ้ย
มันออกมาแล้วออกมาแล้ว
ชีส
โอ้ยโอ้ยวิ่งไปวิ่งไป
ตีมันตีมันตีมัน
ไป
ตีมัน
ไม่วิ่งมาละ
โอ้ชีส
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ชีส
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 ชาลา
ชีส
ชีสชีส
เอ้ย
ชีสชีส
นี่แน่
ชาลา
ชีส
ชาลา
นี่นี่แน่
โอ้ยพลังขึ้นเต่า
ชีสชีส
ยูโรจะได้มน
เราเสียไปสอง
พลังขึ้นเต่า
ไอ้
พลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่าโค้ดไดมอนด์เราหายไปเยอะเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยไปเราเน้นเอาสนุกพอเราไม่เน้นเอาชัยชนะ
หลังหลังหลัง
ชีสชีสชีส
ตีตีตี
ชีสชีส
อะไรอะไร
ชีสชีสชีส
ชีสชีสชีส
ชีส
เอ้ย
หมดเลยชีส
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
โอ้โห
ชีสชีสไอ้เจ๊เช็ค
เยี่ยม
เฮ้ยถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่เร็วถ่ายรูปหมู่
ลูกหมูถ่ายลูกหมูถ่ายลูกหมูถ่ายลูกหมู
ถ่ายรูป
ชีส
ถ่ายรูปหมูนี่เป็นขับสีชมพูเซิร์ฟสีขาวอ่ะ
นี่นี่
ผมไปแล้วพี่แล้วพี่จะเล่น
ใครตกให้เลย
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย
หายหายไม่ทัน
ใจเย็นๆดิโอ้ยอุ้ยมากันเต็มเลย
ชีสชีส
นี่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 หลังหลังนี่
คิวคิวคิวเรากำลังคิวคิว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเธอ
แหว่งเลยแหว่งเลย
บีบ
ไม่ไม่ไม่
รู้สึกใครแหลกรู้สึกใครแหลกก็
ชีส
ระวังหลังนะครับทุกคน
ชีส
ครับผม
ระวังหลังระวังหลัง
โอ้โห
นี่แน่
อุ้ยข้างหลังเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ชีส
โอ้ยโอ้ยหายยังหายรัวๆเลย
เยี่ยม
หายรัวๆเลย
เจอชีสเต็มหน้าเลย
เยี่ยม
เอ้ยข้างหลังระวัง
โอ้ยมาเยอะว่ะมาเยอะโอ้โห
ชีสชีส
ตึงตึงตึง
ชีสชีสชีส
ชีสชีสชีส
เอ้ย
อุ้ยหารัวๆหายแล้วหายแล้ว
นี่แน่เยี่ยม
ตึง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 
มาตรงกลางตรงกลางลม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งครั้งนี้ใช้ครั้งนี้ใช้หมัดตีเปล่า
โอ้โหยากกว่าเดิมนะเธอ
มันควรจะตีได้นะครับ
ตีตรงจุดเกิดไง
แม่งไม่มี knockback ด้วยนะไม้
ไม่มันไม่มี knockback มันจะตีไม่ไปดิ
อ้าวเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วชีส
แก้ว
ชีส
เอ้ย
ชีสชีส
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ไม้ไม้ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม
รอกันรอกันรอมันก่อน
รอบนี้นี่แบบ
ชีสชีสชีส
มันมันมาคู่กับ
มันมากับฉลามไง
อะไรอะไรอะไรกับสลามนี่อะไร
ไงเริ่มเสียเริ่มเสียแล้ว
ปล่อยไปปล่อยเพชรไปเราเราเน้นเอาชนะพอ
เด็ดกูกาดนะเนี่ยชีดชีดชีด
เอาหาได้แล้ว
อ่ะไปไป
บูมหลังหลังหลังระวังด้วย
ชีดชีดชีด
เฮ้ยข้างหลัง
ชีด
เฮ้ยหลังหลังหลัง
อุ้ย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 
เยอะเยอะเยอะหลังหลังพุกหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชีดชีดชีดมาให้กูหายใจหน่อยก็ได้ชีด
อุ้ยโอ้ยยังไม่ได้หายใจ
ชีด ชีดชีดชีด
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 ชีดอะไรนักหนาวอ่ะ
ชีสไงอร่อย
ไม่ไม่มีเนื้อหาสาระใดๆทั้งสิ้น
ชีด
ไม่มีไม่มีสาระแล้วครับคือเอาหาเฉยนะ Minigame นี้
มีแต่ชีสนะฮะเหลือแต่
รวมกันไปรวมกันตรงกลางไปรวมกันกันตรงกลาง
ชีส เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
เดี๋ยวมีมาเฟิร์
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
ดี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 
ชีด
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ชีดมาแล้วชีดชีด
มาแล้วตีตีหลังหลัง
โอ้ my god my god โอ้
หลัง
my god
โอ้ยก็
โอ้ my god โอ้ my god
นี่แน่โอ้ย
โอ้ my god my god my god
อุ้ยชีดชีดชีด
อีกสองอีกสามนาทีสามนาทีจะหมดเวลาอีกสามนาที
อดทนอีกสามนาที
ดึง
กูชี้กูชี้กูชี้เพื่อให้กำลังใจ
ชีดชีด
ชีด
ไม่เอาไม่ดักเกิดไม่ดักเกิดเราจะเน้นเอามันเอาเน้นเอามัน
ไม่ไม่ดักเกิดไม่ดักเกิด
วิ่งไล่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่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 
ชีด
เฮ้ย
หลัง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 
นี่นี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ
นี่แน่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับผมก็
เฮ้ย
แค่ไปในอาร์
อยู่ผม
เฮ้ย
รายการแล้ว
เฮ้ยข้างหลังอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ชีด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 
โอ้ย
เอาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
จะหมดเวลาแล้ว
รอ รอรออีกสิบห้าวิ
สิบห้าวิสิบห้าวิครับรอนะครับผม
มันตีกันเอง
อย่างอย่าง
มันตีกันเองเหลือเกิน
ชีสกันเลยทีเดียว
ชี
มันจะออกมาประมาณ สี่สิบห้าวิเว้ยแล้วเราจะมีเวลาพัก สิบห้าวินาที
โอ้ยอะไร
โอ้ตาย
มาแล้วชุดต่อไป
ยืดกล้ามนิ้วครับยืดกล้าม
บอสแล้ว
โอ้โหจัดเลย
มันเร็วมาก
อุ้ยมันฟิวชั่นกัน
โอ้โห
นี่มัน
เป็นอะไรที่เร็ว
เป็นแปดแล้วไปนะ
โอ้โหเดี๋ยว
อุ้ยข้างหลังเดียววินเดียววิน
เดี๋ยวต้อมเดี๋ยวต้อม
อย่าอยู่
หลังหลังหลังอุ้ย
โอ้เดอะแฟตเดอะแฟต
อ่า
อุ้ยเดี๋ยวแปดเดี๋ยวแปด
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อ่ะอย่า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 
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
ไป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 
ช่วยกันไป
แอโร่ไม่ว่าเยอะจะไม่ดูจากไหนคุณเจอดิวโดเรืองแสงผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เยอะเยอะตีไม่ทันแล้ว
โอ้ยไดมอนด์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 
หมดยังหมดยัง
มันเราหายแล้วเดี๋ยวมันหาย
เฟสหลังเฟสหลังไปจุงหลังไปจุงหลัง
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยม
โอ้โห
หมดแล้ว
รู้สึกว่าลำบากมากเลย
รอบสุดท้าย
กล้ามเนื้อนิ้ว
ห้านาทีอีกสิบวินาที
ยืดกล้ามเนื้อนิ้ว
พักหายใจ
กล้ามเนื้อนิ้วนี่คือแบบลดไปกี่แคลอรี่วะเนี่ย
ต่อไปมันจะเป็น
คือแบบ
ชาน
โอ้โหกล้ามนิ้วนี่ลดเหลือกี่แคลอรี่วะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
สอง
นิ้วผมกล้ามขึ้นนะครับสุด
กล้ามเนื้อ
เป็นกล้ามขึ้นกล้ามเยอะตายหาเลย
อุ้ย อุ้ยรอบนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เยอะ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 
เยอะเยอะเยอะ
อุ้ยอุ้ยหลังเต็มเลยหลังเต็มเลยหลังเต็มเลย
ชีดชีด
หลัง
โอ้โหมาเป็นแถวเลยนะ
โอ้ย
ทั้งหมดเลย
ชัดชัด
เฮ้ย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 
ทั้งหมด
ระวังอย่าให้ไอ้
โอ้ชีดชีด
ชีดชีด
กันกันไว้
ชีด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรัว
ไอ้ creeper creeper ชาร์จ
อ่ะเฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อน
อยู่ล้อโอ้ my
creeper ชาร์จ creeper ชาร์จ
ไอ้ creeper ชาร์จ creeper ชาร์จชีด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 
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำว่านี่ดีกว่าอยู่ที่เดิมดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยปิวปิวปิว
มันจะหมดแล้ว
เฮ้ยจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชิดชิด
หมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยล้างล้างล้าง
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยทำไม
ฮัลโหล
แล้วแล้วแล้ว
เรามากกว่า
อุ้ยล้าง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 เต็มโอ้เต็มจุด
ชิดชิดชิด
เกลียดมึง creeper
เต็มเลย
เกลียดมึงชีด
เกลียดเกลียด
ไม่ระเบิดไม่รู้ไม่จะไม่ระเบิดยังไงนะ
เหลือเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่
หมดแล้วหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
scoreboard scoreboard อ้าว
เออ
โอ้ย
โอ้
เหลือเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
เหลือน้อยน้อยมากอะหายไปอย่างเยอะ
น้อยอ่ะ
น้อยอ่ะ
น้อยมากเลย
โอ้ยขึ้นเท่านี้ก็เยอะแล้วนะ
เฮ้ยทำไมเยอะจัง
อ๋อ
แปดร้อย
ร้อยแปดสิบเก้า
ร้อยแปดเก้าเยี่ยม
ว่าเยอะอยู่
เบอร์ตุ้ม
โอ้
สุดยอด
อยู่ว่าเยอะอยู่ลดไปแค่นิดเดียวประมาณสามสิบกว่ากว่า
ได้
ว้าย
ได้ข่าวว่ารอบที่แล้วเราเล่นกันหายไปแค่สองตัวเองนะ
ตัวเดียวไม่ได้เหรอ
แค่อันเดียว
เดี๋ยวอันเดียวเอง
เออตัวเดียวเออตัวเดียว
ผมมาทีไหมมันไร
หมดเลย
เออโอเค
โอเคครับผม
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe กดแชร์
ชีสเดี๋ยว
ชีดก่อนชีดก่อน
เฮ้ยรีบกดอะไร
เอ้า